สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช้างนะครับเขาจะอวดงากันนะฮะ ถ้าเป็นสุนัขหรือหมาเนี่ยเขาจะอวดฟันกัน อันนั้นเป็นธรรมชาติของ โลกใบนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ทางด้านทีมชาติต่างๆบนโลกใบนี้ที่มีมาตรฐานฟุตบอลในระดับสูงเนี่ย เขาจะอวดอันดับโลกหรือฟีฟ่ากันครับ ฟีฟ่า ranking ในการที่จะมีมุมมองต่อนักเตะทีมชาติต่างๆเราจะเห็นนะครับว่าเกาหลีเนี่ยเขาระวังออสเตรเลียมาก ออสเตรเลียตามเขาอันดับโลกเขาตามเขาอยู่แค่อันดับเดียวอย่างนี้ฮะ ญี่ปุ่นเขาก็ต้องระวัง ทางด้านอิหร่าน แล้วก็ต้องระวังเกาหลีด้วย ที่กำลังไล่ตามเข้ามานี่คือการแข่งขันครับ นี่คือการกีฬาคือการแข่งขันวัดประสิทธิภาพของแต่ละทีม ดังนั้นนะครับ ranking ฟีฟ่าเนี่ย จะมีความจำเป็นอย่างมากสำคัญมากๆครับกับทีมชาติ ในระดับสูงของโลกใบนี้ทุกชาตินะครับที่เขามีอันดับโลกสูงเนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง ranking ฟีฟ่ามาก นะครับคลิปนี้นะผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะทีมชาติรัสเซียเนี่ยเขาโดนแบนจากฟีฟ่านะครับ เขามีโอกาสที่จะเก็บ ranking ฟีฟ่าได้น้อยเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้แข่งในทัวร์นาเมนต์ของยูโร นะครับที่เขาสังกัดอยู่เนี่ย เขาต้องมาอุ่นเครื่อง นะครับในทัวร์นาเมนต์ตามเอเชียนะครับตามประเทศต่างๆนะครับที่เขาสามารถเล่นได้ โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อสงครามยูเครนกับรัสเซีย นะครับดังนั้นนะครับ การคอมเมนต์ของเขาคอมเมนต์ของเพื่อนบอกว่ารัสเซียเนี่ย เขาไม่ได้กลัวไทยหรอกผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปเข้าข้างรัสเซียทำไมฮะ เหมือนเหมือนเราไม่ใช่คนไทยนะ เขาด้อยค่าเรานะครับเรายังมาบอกให้เราหูตาสว่างกันอีกที่จริงแล้วไอ้คำพูดแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่มีทางครับ ทีมชาติรัสเซียเขาอยากได้แรงกิ้งใจจะขาดถ้าไม่งั้นเขาไม่กระเสือกกระสนบินมาถึงเวียดนามหรอกครับ เขากลัวอันดับโลกจะร่วงลงมานะครับและทีมอื่นจะแซงเขา นะครับเขารักษาสถานภาพเขาเพราะว่าเขาต้องรักษาหน้าบนโลกใบนี้ของทีมชาติเขานะ เขาเข้ามาชนะเวียดนามได้นะครับ เขาก็ได้ไปส่วนหนึ่งที่เขายังไม่พอใจนักเพราะเวียดนามอันดับต่ำกว่าไทยเยอะเลย แต่ถ้าเขาชนะไทยได้เนี่ยเขาจะได้แรงกิ้งฟีฟ่าเพิ่มขึ้น มันมันสมควรที่เขาหิ้วถังน้ำมาเนี่ยเขาจะได้น้ำเต็มถังกลับบ้านให้คุ้มค่าเครื่องบินเข้ามา เขาต้องบดขยี้ไทยเพื่อจะเอาแรงกิ้งฟีฟ่าเต็มๆกลับบ้านเขา นะครับมันถึงจะคุ้มครับ แล้วเหตุใดล่ะครับ แล้วเหตุใดล่ะที่เขาจะต้องทิ้งคะแนนอันมีค่าที่เขาปรารถนา ทำไมเขาไม่อยู่บ้านเฉยๆครับเขาบินมาให้เหนื่อยทำไมมา มามาแข่งทำไม คือความจริงเรื่องเครื่องบินที่จะกลับเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันสามารถพูดคุยได้นะฮะแม้กระทั่งกับเวียดนามเจ้าภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเขาตอนนี้มาอุ่นเครื่องที่เวียดนามเนี่ย ที่เขายังจะอยู่ต่อนะ ถ้าเขาเข้าประเทศไม่ได้จริงเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ดก็กลับประเทศไม่ได้ครับ ตัวนี้มันมันค่อนข้างจะไม่ make sense แล้วสิ่งหนึ่งที่รัสเซียปรารถนาเหลือเกินก็คือ ranking ฟีฟ่า นะครับ เพราะเขาไม่สามารถจะไปแข่งในฟุตบอลใน ทัวร์นาเมนต์ของยูฟ่าได้ แล้วฟีฟ่าก็แบนเขาอยู่ เขาลำบากมากครับตอนนี้ นะครับ ที่จะดำรงสถานะอันดับ สามสิบสาม ของโลกเขาไว้นะ ถ้าเขาร่วงขึ้นมาเนี่ย นอกจากนะครับศักดิ์ศรีของรัสเซียจะอับอายขายหน้าแล้วเนี่ย ในสงคราม ขนาดใหญ่ระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยฟุตบอลเขาร่วงลงแบบนี้เนี่ยเขาก็ขายหน้าฝรั่งเศสขายหน้าอังกฤษ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รัสเซียกลัวที่สุด แล้วเหตุใดเขาต้องบินกลับล่ะครับ อย่างฉุกละหุก เพราะว่าการเอาชนะเวียดนามมาได้ได้น้ำมาครึ่งถังเนี่ยถือว่าได้ได้น้อยก็ยังได้ แต่ถ้าเจอทีมชาติไทยเนี่ย ถ้าเกิดเราไปถ้าเกิดรัสเซียไปพลาดท่าให้ไทยขึ้นมาเนี่ย นะครับมันมีสองประตูนะถ้าเกิดชนะได้เนี่ยก็ได้น้ำเต็มถัง กับถ้าเกิดไปพลาดท่าแพ้ไทยมาเนี่ยโดนยำเละเลย ไอ้น้ำที่ตักมาจาก เวียดนามอันดับก็ร่วงลงเหมือนเดิมครับคือไม่ได้อะไรเลย ท่านมองเห็นภาพไหม นี่คือสิ่งที่รัสเซียคิดนะครับอย่าลืมนะครับแชมป์โลกหมากรุกในอดีตเนี่ยอยู่รัสเซียเนี่ยเยอะนะ รัสเซียเขามีวิธีคิดแบบผู้ใหญ่และซับซ้อนนะครับ ผมจะบอกให้ เนี่ยเขาเดินเขาเดินม้าคุมไว้แล้วนะแล้วเขาก็ลากเรือเขาที่จะมากด นะครับแล้วก็จะใช้ตัวเบี้ยธรรมดานี่แหละลุกเรา ตัวเบี้ยที่ว่าคือยูยี่สิบเอ็ด นี่คือการโม้สำทับก่อนจะจาก โดยการให้นักเตะในทีมเนี่ยมาคุยว่า เตรียมพร้อมเต็มที่ที่จะบดขยี้ไทย นะก่อนจะบินไปเสียดายที่ไม่ได้เตะด้วย เสร็จแล้วเขาก็เดินเบี้ยลุกเราลุกคาดเรา นะครับด้วยการ ให้ทางสมาคมบอกว่า โอเคถ้างั้นเอางี้ดีไหมให้ทีมชาติไทยเนี่ยเตะกับยูยี่สิบเอ็ดเราที่อยู่ในเวียดนามผมตลกตรงที่ว่าในเมื่อคุณบอกว่าคุณกลับประเทศคุณยากเนี่ยแล้วยูยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณจะปล่อยให้ นะครับกินข้าวป่าอยู่ที่เวียดนามเลยครับ ไม่ให้กลับบ้านแล้วให้นอนป่านอนดงอยู่นี่ มันกลับได้ครับ แล้วสิ่งที่ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าทางสมาคมฟุตบอลจะคุยกับทางสนามบินมอสโกนะ รัฐบาลเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วครับว่าโอ้โหเราไปเก็บคะแนนอันดับโลกของเรานะ ทำไมเครื่องบินจะกลับไม่ได้ถ้าค่าใช้จ่ายก็เผื่อรัสเซียออกให้ก็ได้หรือเวียดนามควรจะออกให้เพราะเป็นเจ้าภาพเพราะความผิดพลาดนี่เป็นเรื่องของเวียดนามนะ เกี่ยวกับสภาวะอากาศ เห็นไหมครับ ว่าการกลับของรัสเซียเนี่ย เขาไม่ได้เขาไม่ได้ไร้ความคิดถึงขั้นว่าทีมชาติไทยไม่มีค่านะไม่เตะด้วยกลับดีกว่าอันมันตลกครับมันเรื่องของเด็กๆนะ เขาอยากจะได้คะแนน ranking กับเราแทบตายครับ ในมือทีมชาติไทยมีคะแนน ranking ให้เขานะ ท่านรู้ไหมครับว่า ถ้าเขาสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามและชนะทีมชาติไทยได้ ในแมตช์ International A Match ครั้งนี้ ถ้าเขาชนะได้ทั้งสองทีมเนี่ย เขามีโอกาสจะแซงทีมชาติเซอร์เบียนะที่มีอันดับเหนือเขาหนึ่งอันดับ นะครับ แต่ถ้าเขา ชนะทีมชาติเวียดนาม นะครับแล้วเขามาแพ้ทีมชาติไทยเนี่ย เผลอๆนะ อันดับเขาจะร่วงครับ เพราะว่าทีมชาติที่เหนือเขาเนี่ย เข้ารอบฟุตบอลโลกมีโอกาสแข่งในยูฟ่า ทีมอันดับเขาเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาขยับข้างล่างเขาก็ดันขึ้น โดยเฉพาะนะครับเขากลัวที่สุดเลยนะครับเขากลัวกาตาร์แซงเขาตอนนี้ กาตาร์นะครับอยู่อันดับที่สามสิบสี่ หายใจรดต้นคอเขาอยู่ครับ รัสเซียเนี่ย เขาเขากลัวมากที่ที่เขาจะร่วงนะครับเขาไม่อยากเสียหน้าในการที่ให้กาตาร์แซงเขาแล้วครับ นี่นี่มันเป็นสภาวะการแข่งขันในระดับโลกนะกระทั่งเวียดนาม อ่านะครับกระทั่งญี่ปุ่นนะครับเกาหลีต่างๆอ่าญี่ปุ่นเกาหลีทีมชาติต่างๆที่มีระดับโลกที่สูงเนี่ยเขาโฟกัสเรื่องนี้ทั้งนั้นครับ แต่สิ่งที่อิชิพูดก่อนไปว่าจะไปทดลองทีมด้วยเนี่ยความหมายของอิชิคือทดลองทีมที่มีมาตรฐานและจะเก็บ ranking ฟีฟ่าไปด้วย ผลแพ้ชนะใช่ครับไม่โฟกัส แต่ที่แน่ๆครับ เรานะครับต้องรักษาสถานะในฐานะที่เราไม่ได้ร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วย นะครับ ต้องกล่าวขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่มาคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ranking ฟีฟ่านี่เหมือนกันนะครับว่า อยากจะให้ ช่องภคินชาแนลช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับว่าถ้าเรามีโอกาสไปแข่ง เอ เอฟ เอฟ ปลายปีนี้นะครับมันจะทำให้เราได้เก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าได้เยอะเลย ทำให้อันดับโลกเราเนี่ยอาจจะแซงจีนหรือดีขึ้นได้ ก็ต้องกราบเรียนเพื่อนอย่างนี้นะครับว่า ความจริงแล้วนะครับ การเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าเนี่ยผมอยากจะชี้แจงให้เข้าใจกันเลยนะครับว่า ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเตะกับทีมชาติไหนเราก็ได้ ranking หมดนะครับ มันจะต้องเป็นแมตช์ที่ฟีฟ่ารับรองครับ คำว่าแมตช์ที่ฟีฟ่ารับรองคือ International A Match ครับ และการจะแข่ง International A Match เนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่หลายประการนะครับ ยกยกตัวอย่างเช่น จะต้องแข่งขันในเวลาที่ฟีฟ่ากำหนด แข่งนอกเหนือจากวันที่ฟีฟ่ากำหนดเนี่ยไม่ได้ ทีมชาติไทยเราเนี่ยหมดเขตวันที่สิบกันยายนไปเนี่ยก็ไม่ ถึงแม้ว่าจะไปเตะกับทีมชาติไหนก็ไม่ได้คะแนนครับ เหมือนเราเตะเปล่าอะนะครับ และข้อที่สองคือจะต้องแข่งขันนะครับ ใน นอกจากในระยะเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ จะต้องส่งเอกสารขออนุญาตการแข่งเพื่อรอการอนุมัติจากฟีฟ่าด้วย นะครับมันมีเงื่อนไขหลายอย่าง ถ้าแข่งสองแมตช์ก็ต้องห่างกัน ไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง นะครับ แล้วทีนี้ครับปฏิทินนะฮะ ปฏิทินของการแข่งขันในฟุตบอลนานาชาติ International A Match ของฟีฟ่าที่เขากำหนดมาในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้เนี่ย จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยหมดปีเนี่ย เหลืออยู่เพียงหกแมตช์ครับ ที่ทีมทุกทีมบนโลกใบนี้จะได้เตะเพียงหกแมตช์ที่จะเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่า นะครับจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะ ที่จะเป็นลักษณะแข่งนอกทัวร์นาเมนต์บอลโลกอะ่ะ เรามีเรามีอยู่ในมือเราแค่หกโควต้าครับ ไม่มีมากกว่านั้น ในเดือนกันยายนเนี่ยเขาให้เราเตะได้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบกันยา วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่แปดยังเตะได้ครับแต่รัสเซียไม่เตะกับเรา เงื่อนไขที่บอกว่า ต้องเตะ ให้ได้เพียงเขาให้เพียงสองแมตช์ วันที่สองถึงวันที่สิบกันยาเนี่ยเตะได้เพียงสองแมตช์และต้องห่างกันสี่สิบแปดชั่วโมงเงื่อนไขนี้มันได้ครับเพราะว่าเราถ้าเราเตะวันนี้กับรัสเซีย แล้วในวันที่สิบเราเตะกับ เวียดนามมันก็ได้ถือว่าสี่สิบแปดชั่วโมงเข้าเงื่อนไขครับ แล้วเอกสารเราก็ส่งไปหมดแล้วอนุมัติมาแล้ว เลื่อนวันแข่งขันไม่มีปัญหาแต่รัสเซียก็ไม่เตะกับเรา นี่มันทำให้เราเสียเสีย International A Match ไปไปหนึ่งแมตช์แล้วครับ สำหรับเดือนตุลาคมเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ ฟีฟ่ากำหนดวันเตะ International A Match ที่จะเก็บ ranking ได้เนี่ยคือวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าให้เตะอีกได้แค่สองแมตช์ เป็นสี่แมตช์รวมกับเดือนกันยาเนี่ย มันถูกช่วงเวลาที่เรากำหนดการแข่งขันคิงคัพพอดี เพราะฉะนั้นนะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราจะต้องเลือก นะครับคิงคัพอาจจะแข่ง สี่ห้า แมตช์ นะครับกับทีมที่มาร่วมแข่งขันอีกสามทีมเราก็ต้องเลือกทีมไหนล่ะครับที่เราจะเจรจาว่าโอเคนะเรามาเตะ เก็บ ranking กันนะเป็น International A Match นะแมตช์นี้เรากำหนดกันแล้วก็ส่งเอกสารคุณมาเราจะยื่นให้ฟีฟ่าถ้าตกลงกันได้ในในแมตช์ไหนในคิงคัพเนี่ย ก็จะเรียกว่าการเตะแบบ International A Match คือเก็บ ranking กัน ส่วนแมตช์อื่นที่เตะในคิงคัพ นอกเหนือจากสองแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นการการเตะเพื่อชิงถ้วยคิงคัพ นะครับ เข้าใจนะครับ จากนั้นนะครับปฏิทิน ranking ฟีฟ่าจะเหลืออีกแค่สองแมตช์ในเดือนพฤศจิกายนครับ คือในวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเก้า November คือพฤศจิกายน สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเนี่ย ทีมชาติไทยนะครับ สมาคมฟุตบอลไทยจะต้องเลือกทีมมาแข่งขันกับเราสองแมตช์เหมือนกัน ในช่วงเวลานะวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเก้าท่านจะเห็นได้ว่าฟีฟ่าเขากำหนดวันที่มาเลยครับ เราไปเตะนอกวันที่นี่ไม่ได้นะครับฟีฟ่าไม่อนุมัติ เขาไม่ให้คะแนนเราแม้เราจะไปเตะกับอังกฤษเตะกับบราซิลเขาก็ไม่ให้ครับ ถ้านอกนอกนอกวันที่นะ ที่เหลือในปีนี้นะครับผมแจ้งให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะเก็บ ranking ฟีฟ่าได้เพื่อที่จะนะครับไปอวดฟันกับชาวโลกไปอวดงากับชาวโลกเนี่ยช้างศึกเราจะอวดงาได้เนี่ย ที่อันดับโลกเรามีสิทธิ์จะแซงจีนไหมเนี่ย เดือนกันยายนวันที่สองถึงวันที่สิบเท่านั้นครับสองแมตช์ เดือนตุลาคมวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าเท่านั้นครับสองแมตช์ เดือนพฤศจิกายนสิบเอ็ดถึงสิบเก้าเท่านั้นครับสองแมตช์นอกเหนือจากนั้นจนถึงสิ้นปี เตะเท่าไรก็ไม่ได้คะแนนครับ นี่ผมเลยอยากชี้แจงว่านี่แหละครับความสำคัญของ International A Match ที่ซึ่งประเทศที่เตะฟุตบอลบนโลกใบนี้ที่มีมาตรฐานสูงอ่ะเขาโฟกัสกันมากเกี่ยวกับคะแนนพวกนี้ เพื่อจะทำให้ทีมเขาอ่ะสามารถก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานเป็นดัชนีชี้วัดที่เป็นมาตรฐาน ในระดับโลกครับที่เขายอมรับกันเหมือนช้างอวดงาหมาอวดเขี้ยวนั่นแหละครับ หมาอวดฟันนั่นแหละ นี่นี่นี่เป็นเรื่องที่ที่เราสูญเสียไปแบบหนึ่งกับรัสเซียซึ่งผมประเมินว่ารัสเซียไม่มีทางทิ้งคะแนนนี้ได้ เขาไม่ทิ้งอยู่แล้วครับสิ่งที่เขาไปเนี่ยเขา เขาเป็นแชมป์หมากรุกครับเขาลีลาสูงนะ หลอกได้เฉพาะเด็กอะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนรู้แต่แค่ไม่อยากจะพูดโอ้โหมาไม้นี้มันก็มา เขาเรียกว่าลีลา เขาเรียกว่าลีลาอะไรล่ะครับ แต่ว่าผมต้องพูดนะฮะเพราะผมทำช่อง YouTube ผมก็อยากนั่งดูเงียบเหมือนท่านนั่งหัวเราะเหมือนท่านนั่นแหละ แต่ที่ผมพูดว่าผมทำช่อง YouTube และผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะถ้าผมพูดออกมาทาง YouTube ให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคืออะไร มันจะได้ไม่เกิดความสับสนครับ นะครับตอนนี้กองทัพบุเรงนองกีทาทัพมาด้วย นะครับจากหงสาวดีมาถึงชายแดนเขตอยุธยาแล้ว มายืนทัพ นะครับอยู่ไหนก็ช่างทุ่งมะขามหยองที่ไหนก็ช่างครับ นะครับสมเด็จพระนเรศวรกีทาทัพออกไปด้วยช้างศึก นะครับปรากฏว่า เขาสามารถตีได้นะครับตีเมืองลายทางมาได้เขาตี มอญมาได้นะมอตมะมาได้ แต่เขามาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วเขาไม่ยอมตีครับ เขากีทาทัพกลับโดยให้เหตุผลว่า นะครับประตูเมืองเขาจะเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวทหารหน้าประตูเมืองจะปิดประตูก่อนเขาจะกลับเขาจะเอาช้างเข้าเมืองเขาไม่ได้ พอไปแล้วเนี่ยเขาก็ตะโกนบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรชนช้างกับมหาอุปราชเราไหมนะ แต่ถ้าชนชนะเนี่ยเราก็ไม่เสียเมืองกันหรอกชนเล่นๆเฉยๆเนี่ย <laughs> เป็นท่านท่านจะชนหรือเปล่าล่ะครับ ชนกับมหาอุปราชนะ ตอนแรกจะชนกับบุเรงนองแล้วบุเรงนองไม่ชนด้วยนะนะเอาสมเด็จพระธรรมราชาแล้วกันเพราะว่าสมเด็จพระนเรศวรคนอยู่คนละรุ่นนะกับบุเรงนองประมาณนั้นครับถ้าเกิดท่านเป็นผู้ใหญ่พอท่านจะเข้าใจหมากหมากนี้หมากเขาเอามาเอามาล็อก เอาเขาเอามาล็อกขุนเราไว้นะ เสร็จแล้วเขาเดินเขาเดินเรือล็อกอีกทีหนึ่งแล้วเขาเอาเบี้ยตัวเล็กๆจะกินเราอ่ะ คุณรู้ไหมครับ <laughs> เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่อยากจะอธิบายฟังนะครับว่า International A Match นี่คืออะไรครับ International A Match คืออะไรแล้วก็ มันมีความสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วครับ หลังจากคลิปนี้นะครับเรามาโฟกัสกันที่การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามกันเถอะ นะครับไหนๆเราถือถือถังน้ำไปแล้วนะครับเราก็จะไปตักน้ำเหมือนเหมือนรัสเซียนี่แหละ ตอนนี้ น้ำมันหายไปแล้วครับเราก็จะ ตักให้ได้เต็มถังหรือถ้าเกิดเราแพ้เราก็ก็ยอมรับว่าเราจะไม่ได้น้ำนะอันนี้เกมกีฬามีแพ้มีชนะแต่ตอนนี้เนี่ยรัสเซียเขาสูบน้ำไปหมดแล้วเขาไม่ยอมให้เราอะนะครับแล้วเขาไม่ยอมเขาไม่เสี่ยงที่เอาน้ำจากเราด้วยคือเขา เขาไม่กล้าที่จะยุทธหัตถีกับเราอะในสนามรบอะเขาขอถอยอะ ถูกต้องแล้วครับที่เพื่อนบอกเขากลัวเราจริงครับ นี่คือความเขาเรียกว่าอะไรครับ ก็ผมไม่ใช้คำพูดบางคำนะไม่ไม่พูดดีกว่า เขาถอยช้างกลับ นะเขาเขาไม่ยอมชนช้างกับเราเขาจะให้ชนช้างกับลูกชายเขา <laughs> ชนช้างแบบชนเล่นๆน่ะ นะครับเราก็หิ้วกระป๋องไปตอนนี้มันเหลือน้ำอยู่บ่อเดียวครับเราจะตักมาได้ไหม พอจะมองเห็นภาพนะครับ และการตักน้ำมันมีฤดูกาลครับฟีฟ่าเขากำหนดฤดูกาลมาไม่ใช่เราจะไปตัก เอ เอฟ เอฟ เนี่ย เอ เอฟ เอฟ เขาแข่งตอนไหนครับ เขาแข่งเดือนธันวาครับไปถึงเดือนมกราซึ่งมันไม่มี International A Match เลย เพราะฉะนั้นเราจะไปขอทีมชาติเวียดนามทีมชาติอินโดในการเก็บ ranking ฟีฟ่าขอไม่ได้ครับ อันนี้ต้องต้องเรียนไปด้วยนะครับว่า เก็บ ranking ฟีฟ่ามันมีฤดูกาลมันมีวันเวลานะครับมันมีปฏิทินของฟีฟ่า เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับว่ามันจะมีปฏิทินตอนปีนี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านจะหาว่าผมซ้ำเราจะเก็บ ranking ฟีฟ่าได้วันที่สองถึงวันที่สิบกันยายนเท่านั้นครับสองแมตช์เขาให้แค่สองแมตช์ วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเท่านั้นครับเขาให้สองแมตช์ วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเท่านั้นครับเขาให้แค่สองแมตช์เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นหกแมตช์ตอนนี้เราเสียแมตช์เดือนกันยายนไปแล้วหนึ่งแมตช์เราเหลืออยู่แค่ห้าแมตช์ครับ ในเดือนตุลาคมสองแมตช์ในเดือนพฤศจิกายนสองแมตช์และหนึ่งแมตช์ในวันที่สิบที่เรากำลังจะเจอทีมชาติเวียดนามนี้ครับ เรามาร่วมใจนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยแม้จะเหลือน้ำอยู่แค่ครึ่งถังที่เราต้องไปตัก นะครับเราอย่ากลับมาถังถังน้ำเปล่าการกลับมาถังน้ำเปล่าถ้าเราไปแพ้เวียดนามนะ นะครับ ranking ฟีฟ่าเราจะร่วงลงอีก มันจะแย่ไปอีกครับ สงสาร ทีมชาติไทยเราครับเพราะว่าเรามาดีเหลือเกินแล้วทำไม โชคชะตาทำให้เราเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันเราควรจะช่วยให้กำลังใจ ตั้งแต่คลิปหน้าเป็นต้นไปผมจะโฟกัสเรื่องเวียดนามครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช่างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์